ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง Channel ของ Miss Rose Cnx ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปดีๆที่พลอยทำออกมาก็ช่วยกันสนับสนุนกันด้วยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ติดตามซื้อสินค้าของเราได้ที่บนเพจ Facebook นะคะ Miss Rose Cnx เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ Miss Rose Cnx นะคะ ก็ไม่ได้พบปะกันนานมากเลย เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยนะคะ เอ่อ มัวแต่ไปขายของนะคะ ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปลง YouTube กันเลย วันนี้นะคะ พลอยก็จะมาในหัวข้อเรื่องมาชวนปลูกบอนนาญี่ปุ่นกันค่ะ ว่าเอ๊ะหลายๆท่านก็ส่งข้อความมานะคะ ทักมาถามว่าคุณพลอยบอนนาญี่ปุ่นปลูกยากมากเลย ใกล้จะตายแล้วทำยังไงดีนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าจริงๆแล้วน้องเลี้ยงง่ายมากๆเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูคลังแสงของพลอยก่อนนะคะ นี่ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลายท่านที่เคยได้ดู อี พี ที่เอ่อนำเสนอการปลูกหน้ากากฟาโรห์ไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ก็น่าจะจำได้ค่ะว่าพลอยได้ปลูกฟาโรห์ไว้ข้างบ้านนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือมีแบบ อ่า ไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วนะ อี พี นั้นคือเราจะดูยากจนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ประตูไม้ไผ่ล้อมแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ก็เป็นแบบกรงเหล็กนะคะ ทำแบบนี้เลยอย่างดี มีกล้องวงจรปิดด้วยเนาะ ก็มีรายได้นะคะ เพิ่มขึ้นค่ะ เราก็เลยได้มีตังค์นะคะ มาทำกรงให้มันแบบปลอดภัยนะคะ แล้วก็น้องๆก็ได้อยู่กันอย่างสบายขึ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในวันนี้นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไป โอเค อันนี้คือฟาโรห์ต้นแรกนะคะ ที่คุณผู้ชมเคยเห็นในคลิปนั้น ซึ่งตอนนี้โทรมมากๆเลย เพราะว่าลูกดกมากนะคะ แล้วก็เราอะทำการขุดนะคะ ขุดลูกเขาว่าเยอะนะคะ ลูกชุดนี้ได้ไปประมาณเกือบยี่สิบต้นเลยนะคะ สำหรับแม่ต้นนี้ คือลูกดกมากๆเลย ก็เลยเหมือนอยู่ในภาวะที่โทรมแล้วก็อ่อนแอนั่นเองค่ะ ส่วนต้นที่สองก็ อาจจะนิดนึง แต่ก็ไม่มากนะคะ ไม่เท่าต้นแรกเนาะ เพราะว่าลูกเขาอะไม่ได้จ่ายเยอะเท่าต้นแรกนะคะ เอ่อ สาเหตุที่โทรมเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาเราขุดลูกขึ้นมาเนี่ย รากลูกกับแม่มันพันกันเนาะ ก็เวลาเราขุดลูกปุ๊บ รากของแม่ก็จะขาดตามนะคะ แล้วลูกมันเยอะมากก็ขุดหลายจุด รากแม่ก็เสียหายหลายจุดนะคะ ก็เลยทำให้เขาอะอยู่ในภาวะที่อ่อนแอลงค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังแบบบำรุงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมาดีเอง สำหรับต้นที่สองนะคะ ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับโทรมเท่าแม่ต้นแรกนะคะ เพราะว่าลูกเขาจะไม่ได้จ่ายเยอะเท่าต้นแรกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ อ่า และนี่ก็คือฟาโรห์ต้นที่สามและสี่นะคะ ที่เป็นไม้จากยอดนะคะ ก็คือไม้ปลายไหลที่มาจากแม่ต้นแรกค่ะ ต้นนี้เลยนะคะ ก็มาขยายเป็นตั้งแม่ต้นที่สามและสี่ตามค่ะ ส่วนเจ้าพวกนี้ก็เป็นฟาโรห์นะคะ ที่เพาะจากข้อนะคะ พลอยก็ทำการเพาะปรากฏว่าก็สำเร็จค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็จะมาทำการสอนการเพาะฟาโรห์จากข้อนะคะ ว่าการเพาะข้อเนี่ยทำอย่างไรเนาะ เดี๋ยวต้องหาเวลาก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังยุ่งๆอยู่ อันนี้ก็ หูช้างด่างเหลือง โตขึ้นมากเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศที่เปลี่ยนไปค่ะ ที่แบบมีต้นไม้เยอะขึ้นเป็นร้อยๆต้นนะคะ โอกินาวาค่ะ ต้นนี้ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ แต่ยังตัดต่อไม่เสร็จนะ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อ่า มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของบอนนาญี่ปุ่นนะคะ ปัญหาหลักๆเลยก็คือว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โตนะคะ ปลูกเท่าไหร่ก็เหมือนโทรมลงเรื่อยๆนะคะ สาเหตุเพราะว่า เราเนี่ย เลี้ยงผิดวิธีนะคะ เขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากๆ แล้วต้องเลี้ยงแบบดอกบัว นั่นก็คือต้องอยู่ในน้ำตลอดเวลาแบบนี้ค่ะ ทีแรกเนี่ยพลอยก็งงๆเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ เราก็เลี้ยงแบบอะโลเคเซียแบบโคโลเคเซียทั่วไปนะคะ ก็คือเลี้ยงแบบนี้เลยเนาะ เลี้ยงแบบดินอย่างเงี้ย แล้วก็ปลูกในกระถางแบบเนี้ยง่ายๆ ซึ่งเขาก็อาการอ่ะไม่ดีขึ้นเลยนะคะ แต่กลับแย่ลงเรื่อยๆค่ะ เราก็แปลกใจนะ เอ๊ะ ปุ๋ยเราก็อย่างดีนะ แต่ทำไมถึงอาการแย่ลงนะคะ อาการน้องก็คือจะแบบก้านช้ำๆนะคะ แล้วก็ใบจะไหม้นะคะ แล้วก็เล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆนะ ตกใจมากเลย ปกติบอนต้องใบใหญ่ขึ้นเนาะ เราก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้ก็เลยลองเอามาเลี้ยงในน้ำดู ปรากฏว่าอันเนี้ยคือวิถีของเขาค่ะคุณผู้ชม <laughs> เราก็เข้าใจผิดมาตลอดนะคะ ว่าเอ๊ะต้องเลี้ยงแบบอะโลกับโคโลไหมอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏคือเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคะ คือเขาชอบแบบนี้เลยค่ะ แช่ลงไปในน้ำแบบนี้เลย แล้วนางจะสดชื่นมาก ดูใบนะคะ เด้งมากเลย นี่ เห็นไหม แล้วก็ใบก็จะใหญ่ขึ้นด้วย เห็นไหมคะ ไม่ได้เล็กลงเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ลองไปสังเกตดูนะคะ แล้วก็เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอ่ะ มันอาการแย่ลงจนเหลือแต่แบบไม้ข้ออ่ะ แล้วต้นหายไปเลย อย่างเงี้ย ไม่ต้องตกใจนะคะ น้องตายยากมาก พลอยก็จะใช้กะละมังนะคะ ไซส์ประมาณนี้ คุณผู้ชมจะใช้ไซส์ไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้มันพอดีแล้วก็เหมาะสมกับกระถางของน้องแค่นั้นเอง ทีนี้ดินเนี่ยจะมีอยู่สองสูตรด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่รากเน่านะคะ หรือว่าน้องอาการป่วยแบบสุดๆเลย เราจะใช้สูตรนี้ก็คือมีพีทมอสนะคะ เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ อย่างละเท่าๆกันนะคะ ผสมออกมาเนาะในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน ห้ามกะนะคะ ให้ใช้ถ้วยนะคะ มาตวงถ้วยอะไรก็ได้เนาะ ก็ตักมาอย่างละหนึ่งถ้วยเลย แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วปลูกน้องลงไปค่ะ เช่นกระถางใบนี้ค่ะ ตอนที่น้องอาการแย่เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ทราบเนาะว่าเออเป็นอะไร เราก็ทำการรื้อรากนะคะ รื้อรากน้อง ปรากฏว่าก็มีอาการเน่าบางส่วนค่ะ แล้วก็เอาส่วนเน่าๆเนี่ยออกแล้วเหลือไว้แต่รากดีนะคะ แล้วใช้ไตรโคเดอร์มานะคะพ่นรากค่ะ เสร็จแล้วก็ปลูกเข้าไปใหม่ในวัสดุดังกล่าว ก็คือวัสดุสามอย่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุสำหรับรักษาอาการเน่านะคะ รากเน่าของต้นบอนต่างๆนั่นเองค่ะ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ปลูกน้องลงไปในกระถางใบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำแบบนี้เลย วางลงไปในน้ำค่ะ โดยที่น้ำระดับน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องถึงกับว่าต้องท่วมดินจนมันหลงเหลงอะค่ะ แค่อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดินเขาอะหน้าดินเขาอะมันจะชื้นๆนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยจะมีน้ำปิ่มๆแบบเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ก็คืออาการเหมือนใกล้ตายแล้วนะคะ เราก็เลยปลูกใหม่ลงในวัสดุสามอย่างนะคะ พีทมอส หินภูเขาไฟ แล้วก็เพอร์ไลท์ค่ะ ปรากฏว่าพอเราเอามาแช่ในกระมังอะน้องก็สวยนะคะ เห็นไหมใบเขาจะแบบไม่มีรอยตำหนิช้ำอะไรเลย เนี่ยค่ะ อย่างไอ้เจ้ากระถางเล็กเนี่ย พอเราวางเข้าไปในนี้ปุ๊บเนี่ย ประมาณสักเจ็ดวันนะคะ เขาก็งอกใบใหม่ออกมาแล้วอะ คือเร็วมากๆเลย แทงหน่อเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ตอนที่เรา ตอนที่เรารักษาเนี่ย เหลือแต่ตอเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ข้อใช่ไหม อ่า เหลือแต่ข้อ แล้วก็ใบอะ ไม่ ไม่เหลือเลย ไม่มีเลย เหลือแต่ข้อนะคะ ก็คือเหมือนเขาจะตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออลองมาเพาะใหม่ ปรากฏเขาก็ฟื้นนะคะ แล้วก็ขึ้นมาหลายๆต้นด้วย ทีนี้นะคะ ดินอีกสูตรหนึ่งค่ะ ก็คือดินสูตรเดียวกันกับการปลูกฟาโรห์นะคะ หลายท่านที่เคยดูคลิปฟาโรห์จะจำได้เนาะว่ามีห้าอย่างด้วยกันนะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวค่ะ ดินนะคะ ดินผสมใบก้ามปูค่ะ ที่ขายถุงละยี่สิบบาท เอามาใช้ได้เลยนะ ดินผสมทั่วไป แล้วก็อันนี้จะเป็นขี้วัวนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบป่นละเอียดค่ะ ถ้าใช้เป็นก้อนก็ได้แต่รบกวนแบบสับให้มันละเอียดลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นค่ะ เราจะไม่ใช้แบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกลบดิบ ห้าอย่างนี้ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเอาไปปลูก สูตรนี้เนี่ยสำหรับต้นที่เขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ป่วย ไม่ได้ถึงอาการโคม่านะคะ แต่ยังแบบอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย เช่นเนี่ยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเขาก็โอเค ถ้าดูแข็งแรงสามารถปลูกในดินแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนกัน พอปลูกเสร็จก็มาวางในกระมังเหมือนกันเลยค่ะ ให้น้ำอยู่ในระดับที่ปริ่มๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องถึงกับท่วมนะคะ สำหรับปุ๋ยเราจะไม่ได้ใช้ออสโมโคสใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็ปลูกธรรมดาด้วยวัสดุเหล่านี้เสร็จสิ้นก็คือจบนะคะ แล้วก็ทุกๆอาทิตย์เราจะให้น้ำหมักขี้วัวเหมือนเดิม ตัวนี้เลยค่ะ เหล่า เอฟ ซี นะคะ ถ้าดูตั้งแต่ อี พี แรกจะรู้เลยว่าบ้านนี้ใช้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากใช้นะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ทักมาซื้อได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ หาแก้วช็อตมาหนึ่งใบนะ แล้วเติมน้ำหมักขี้วัวของเราค่ะ ลงไปในแก้วนะคะ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ นี่นะ แก้วช็อตแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นำน้องออกมาจากกะละมังค่ะ อ่ะ ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำหมักของเราเนี่ย เทให้น้องลงไปเลยค่ะ แบบนี้ กระถางที่ใช้จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ยังเล็กอยู่ ก็ให้แค่นี้ก็พอค่ะ ครึ่งแก้วช็อต เสร็จแล้วให้ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ อ่ะ โอเค พอละ เสร็จแล้วก็ให้วางไว้แบบนี้เฉยๆ ประมาณสัก สาม ชั่วโมงนะคะ สามถึงหก ชั่วโมงประมาณนี้ จะ สาม ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมงก็ได้ พอผ่านไป สาม ชั่วโมงหรือว่า หก ชั่วโมงนะคะ จนน้องได้กินปุ๋ยเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะค่อยเอาน้องเนี่ยกลับเข้าไปวางไว้ในกะละมังแบบเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นะ เพราะว่าอะไร ถ้าเราให้ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วไปวางในกะละมังเลยอะ ปุ๋ยของเราเนี่ยก็จะถูกน้ำละลายนะคะ ก็จะทำให้คุณภาพเนี่ยต่ำลงเนาะ ดังนั้นปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะ ให้น้องได้กินปุ๋ยได้เต็มที่แล้วค่อยเอาน้องกลับเข้าไปไว้ที่เดิมนะคะ สำหรับแดดให้เลี้ยงแดดแบบครึ่งวันเช้าค่ะจะดีมากนะคะ ของพลอยก็เหมือนเดิมเลยจะโดนแดด เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ เป็นแดดตรงๆเลย นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ แดดตรงๆเลยนะคะ ก็ไม่มีสแลนอะไรกั้นเลยนะคะ คือน้องจะชอบแดดตอนเช้ามาก ซึ่งก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะ และสีสันก็จะสวยงาม สีจะไม่ซีดนะคะ ส่วนน้ำในกะละมังนี้นะคะ เมื่อครบ เจ็ด วันให้เปลี่ยนหนึ่งครั้ง เพราะอะไร มันจะเน่านะคะ มันจะเหม็นเน่า แล้วก็หมัก หมักหมม ไม่สะอาด นะคะก็ต้องเปลี่ยนทุกๆเจ็ดวันค่ะ เพื่อให้น้ำเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนาะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นน้ำเน่าหรืออะไรขึ้นมาอาจจะมีเชื้อโรคในน้ำแล้วทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้ค่ะ สำหรับน้ำหมักชีวภาพนี้นะคะ พลอยก็ได้สอนทำแล้วนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการหมักวิธีทำอยู่ อยู่ในคลิปของการปลูกหน้ากากฟาโรห์นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถกลับไปดูได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะทำเองนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขวดละ แปดสิบ บาทค่ะ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่สามารถติดต่อพลอยได้ค่ะ นั่นก็คือเพจร้านของเราบนเพจ Facebook นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะชื่อนี้เลย miss rose dot cnx นะคะ บน Facebook ค่ะ สามารถมาติดตามนะคะ แล้วก็ดูรายการสินค้าต่างๆได้ค่ะ ซึ่งพลอยก็จะโพสต์ขายทั้งใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ในเพจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้การติดตามนะคะ แล้วก็รับชมมาโดยตลอดขอบคุณค่ะ